สวัสดีครับ วันนี้แนะนำอะแดปเตอร์ชาร์จด่วนจาก dpower นะครับ รุ่น QA20 QC 3.0 ครับ มีให้เลือก 2 สีก็คือสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ รุ่นนี้จะเป็นอะแดปเตอร์แบบพอร์ตเดียว จะเป็นพอร์ตสีส้มๆแบบนี้นะครับ พร้อมด้วยสัญลักษณ์รูปสายฟ้า บอกให้รู้ว่ารุ่นนี้รองรับการชาร์จด่วนแน่นอนครับ ที่บนอะแดปเตอร์นะครับจะมีไฟสถานะ LED บอกด้วยนะครับ เมื่อชาร์จด่วนไฟจะเป็นสีเขียวนะครับ เมื่อชาร์จปกติไฟจะเป็นสีน้ำเงินครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะมีชิปอัจฉริยะที่จะคอยตรวจสอบว่าเราเชื่อมต่อเสียบกับอุปกรณ์แบบไหนนะครับ ก็จะจ่ายไฟให้เหมาะสมอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองนะครับอะแดปเตอร์รองรับชาร์จด่วน สาย USB รองรับชาร์จด่วนครับ แต่โทรศัพท์รุ่นนี้ไม่ชาร์จด่วนเราไปลองเสียบดูครับ เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ใช้ USB มิเตอร์วัดไฟได้ด้วยนะครับ วัดให้ดูกันเห็นๆเลย นี่นะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เสียบปลั๊ก แล้วก็เสียบนะครับ นี่โทรศัพท์รุ่นนี้ไม่รองรับชาร์จด่วน เปิดเลย เห็นไหมครับ ก็จะจ่ายไฟแบบ 5 โวลต์ 0.2 แอมป์นะครับ หรือ 1.25 วัตต์นะครับ ดูบรรทัดนี้นะ 1.25 วัตต์นะครับ ก็ชาร์จเข้าโทรศัพท์แล้ว แล้วก็ไฟก็จะเป็นสีน้ำเงิน นี่ก็คือการชาร์จปกตินะครับ จ่ายไฟ 1.5 วัตต์ ชาร์จปกติ จ่ายไฟแบบ 3 วัตต์แล้วนะครับ ก็ยังชาร์จเป็นการชาร์จปกติอยู่ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องดูนี่ก็ได้ ดูเนี่ยแบบเนี้ยชาร์จปกติ ไปลองเปลี่ยนกับรุ่นที่รองรับการชาร์จด่วนดูนะครับ สายเส้นนี้รองรับชาร์จด่วนนะครับ Power Bank อันนี้ก็รองรับชาร์จด่วนนะครับ เสียบเลย เปิดสวิตช์ครับ นี่ครับ จ่ายไฟแบบไหนครับ จ่ายไฟแบบชาร์จด่วน 18 วัตต์แล้วครับ นี่ครับ ชาร์จด่วน 18 วัตต์เลยนะครับ เป็นไปตามที่ระบุไว้เลยนะครับ เขาบอกว่ารองรับชาร์จด่วน 18 วัตต์ ก็ทำได้ 18 วัตต์จริงๆนะครับ 18 วัตต์กว่าด้วยนะครับ เห็นไหมครับ 18.19 18.2 วัตต์แล้วนะครับ แล้วดูไฟนะครับเนี่ย พอชาร์จด่วนไฟจะเป็นสีเขียวนะครับ ดูเอาใหม่ให้ดูนะครับ พอเปิดปั๊บเขาจะเป็นชาร์จปกติก่อน เช็คก่อนว่าต้องการไฟแบบไหน ตัวนี้ตอบกลับชาร์จด่วน ต้องการชาร์จด่วน ตัวนี้ก็จะจ่ายไฟแบบชาร์จด่วนไปให้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นไฟสีเขียวแบบนี้ครับ นี่ครับชิปอัจฉริยะทำงานแบบนี้นะครับ 18.18 วัตต์ครับ มาเต็ม ใครกำลังมองหาอะแดปเตอร์ชาร์จด่วนนะครับ ที่รองรับการชาร์จที่หลากหลายนะครับ ทั้ง Quick Charge 2.0 Quick Charge 3.0 Adaptive Fast Charge Samsung นะครับ หรือว่า Fast Charge Protocol ของ Huawei หรือ Flash charge นะครับ หรือชาร์จด่วนของ Xiaomi ตัวนี้ก็รองรับนะครับ QA 20 QC 3.0 ครับ ตอบโจทย์ครับ สวัสดีครับ